ครับอีก ครับอีกสักองค์นะครับ ก็เป็นพระปิดตาของหลวงปู่ทองวัด ราชโยธาครับ ก็เป็นเนื้อดินผสมว่านนะครับ ลองกล้องให้ชมชัดๆนะครับ เก่าและเก่าแน่นะครับ ใครสนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ